ในการบ้านท้ายในแบบฝึกหัดท้ายบทที่ ห้า นะครับ Homework ห้าจุดหนึ่ง บอกว่า ในการเผาไหม้ก๊าซ เอส โอ สอง ด้วยอากาศ ซึ่งมีปฏิกิริยาดังนี้ เป็น ทู เอส สอง เอส โอ สอง บวก โอ สอง ได้เป็น ทู เอส โอ สาม โดยทำการเผาไหม้ที่ สิบ เอ ที เอ็ม สี่ร้อย องศาเซลเซียส จงคำนวณหาเครื่องปฏิกรณ์แบบถังกวน และเครื่องปฏิกรณ์แบบท่อไหลที่ conversion ของ เอส โอ สอง เท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือค่า เอ็กซ์ เอ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า กำหนดให้สายป้อนด้วยประกอบด้วยแก๊ส เอส โอ สอง และอากาศ อัตราการไหลเชิงมวลขาเข้าของเครื่องปฏิกรณ์ เอส โอ สอง คือ หนึ่ง โมล per sec และอัตราการไหลเชิงมวลของ โอ สอง เท่าเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราการไหลเชิงมวลของ เอส โอ สอง เมื่อมีค่าคงที่ปฏิกิริยาคือ เก้าจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า ลิตร ยกกำลังลบสอง ลิตร ยกกำลังสอง per โมล ยกกำลังสอง per min นั่นเองครับ อันดับแรกเราต้องทำการตรวจสอบก่อนว่า ตัวไหนสารสารระหว่าง เอส โอ สอง กับ โอ สอง ตัวไหนหมดก่อน ก็จะเป็น สอง เอ บวก B ไป สอง ซี ซึ่งสิ่งที่ทำให้เราทราบก็คือค่าสัดส่วนโมลของ A ไม่เท่ากับสัดส่วนโมลของ B เราจะทำการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบจากตัวน้อยสุด เราจะรู้ได้ไงก็คือค่าความเข้มข้นของ A เท่ากับ หนึ่ง ค่าความเข้มข้นเริ่มต้นของ B เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็จะเป็นจากสมการ สอง เอ บวก B อันนี้ก็เป็น หนึ่ง ส่วน สอง และอันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดห้า ส่วนด้วย หนึ่ง ดังนั้นอันนี้ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า และตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า แสดงว่า ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันน้อยกว่า แสดงว่ามันก็ต้องหมดก่อน สิ่งที่เราทราบก็คือ A หมด จะได้สมการ A บวก ศูนย์จุดห้า B ไปเป็น C นั่นเอง ซึ่งค่า del A ก็คือ หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดห้า ลบ หนึ่ง เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดห้า ด้า del A ไม่เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น V ก็ไม่เท่ากับ V ศูนย์ ต่อมาทำการหาค่า epsilon A เท่ากับ Y A del A หาของอากาศ ก็คือ Y Y N สอง ส่วนด้วย Y O สอง เท่ากับ F N สอง ที่เริ่มต้นส่วนด้วย F O สอง ที่เริ่มต้น Y N สอง ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า และค่า Y O สอง ก็คือ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ก็ได้เท่ากับ F N สอง ส่วนที่เริ่มต้น คูณหารด้วย หนึ่งจุดห้า ดังนั้นค่า F N สอง ที่เริ่มต้นก็จะได้เท่ากับ ห้าจุดหกสี่สาม โมล per sec ต่อมาทำการหาค่า epsilon ทำหา Y A สัดส่วน A ก็คือสาร A หารด้วยสารทั้งหมด ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง บวก หนึ่งจุดห้า บวก ห้าจุดหกสี่สาม หรือค่า Y A ของเราเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม ก็จะได้ค่า epsilon A เท่ากับ Y A del A เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม คูณกับลบ ศูนย์จุดห้า ได้เท่ากับลบ ศูนย์จุดหกศูนย์หกหนึ่งห้า เซตา B ก็ได้เท่ากับ F B ศูนย์ ส่วนด้วย F A ศูนย์ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ส่วนหนึ่ง เท่า เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เซตา C ก็เท่ากับ ศูนย์ ต่อมาหา ความสัมพันธ์ P T คงที่ แต่ V ไม่คงที่ V เท่ากับ V ศูนย์ ส่วนด้วย P T ส่วนด้วย P ศูนย์ คูณกับ T ส่วนด้วย T ศูนย์ หนึ่ง บวก epsilon A X A C A ก็เท่ากับ C A ศูนย์ หนึ่ง ลบ X A ส่วนด้วย หนึ่ง บวก epsilon A X A เท่ากับ C A ศูนย์ หนึ่ง ลบ X A ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งห้า X A ค่า C B เท่ากับ C A ศูนย์ เซตา B ลบ B ส่วน A X A ส่วนด้วย หนึ่ง บวก epsilon A X A นั่นเอง ก็ได้เท่ากับ C A ศูนย์ หนึ่งจุดห้า ลบ ศูนย์จุดห้า X A วงเล็บ หนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งห้า เอ็กซ์ เอ แล้วก็ค่า ซี ซี เท่ากับ ซี เอ ศูนย์ เซตา C บวก C ส่วนด้วย A เอ็กซ์ เอ ส่วนด้วย หนึ่ง บวก epsilon A เอ็กซ์ เอ เท่ากับ ซี เอ ศูนย์ เอ็กซ์ เอ ส่วนด้วย หนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งห้า เอ็กซ์ เอ นั่นเอง หลังจากที่เราทราบข้อมูลพื้นฐานทั้งหมด เราก็จะสามารถหาค่าเครื่องปฏิกรณ์แบบท่อไหลได้ ก็ วี ซี เอส ที อาร์ เท่ากับ เอฟ เอ ศูนย์ เอ็กซ์ เอ ส่วนด้วย ลบ อาร์ เอ ซึ่งสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือค่าลบ อาร์ เอ เพราะฉะนั้นเราจะหาลบ อาร์ เอ จากสมการ ลบ อาร์ เอ เท่ากับ เค ซี เอ ยกกำลังสอง ซี บี มาจาก สอง เอ บวก B ไป C อัตราการหายไปของสารตั้งต้นของเรา ก็จะได้เท่ากับ เค ซี เอ ศูนย์ ยกกำลังสอง หนึ่งลบ เอ็กซ์ เอ ยกกำลังสอง ส่วนด้วย หนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งห้า เอ็กซ์ เอ ยกกำลังสอง คูณอยู่กับ ซี เอ ศูนย์ หนึ่งจุดห้า ลบ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ เอ นี่ก็เป็นหนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งห้า เอ็กซ์ เอ และปิด ลบ อาร์ เอ ก็เท่ากับ เค ซี เอ ศูนย์ ยกกำลังสาม หนึ่งลบ เอ็กซ์ เอ ยกกำลังสอง นี่ก็เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ลบ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ เอ ส่วนด้วย หนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งห้า เอ็กซ์ เอ ทั้งหมดยกกำลังสาม อันนี้คือค่า เอ็กซ์ เอ ของเรา ต่อมาหา เอฟ เอ ศูนย์ หา เอฟ เอ ศูนย์ เอฟ เอ ศูนย์ ก็คือ เอฟ เอ ศูนย์ ได้เท่ากับ หนึ่งโมล อัตราการไหลเชิง หนึ่งโมล ต่อวินาที ก็มี หกสิบ วิ ต่อ หนึ่ง นาที วิตัดวิ แสดงว่าอัตราการไหลเชิงปริมาตรของเราก็เท่ากับ หกสิบ โมล per มิลนั่นเอง อ่ะ ก็นำค่าที่ได้ลงมาแทนในสมการของเรา ก็จะได้เท่ากับ หกสิบ คูณอยู่กับค่า เอ็กซ์ เอ คือ ศูนย์จุดเก้า หนึ่งลบ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งห้า เอ็กซ์ เอ ก็คือ ศูนย์จุดเก้า ทั้งหมดยกกำลังสาม ส่วนด้วยค่า K ค่า K ให้มาที่ ค่าคงที่ปฏิกิริยา เก้าจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า เก้าจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า คูณอยู่กับ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ เอ ก็คือ ศูนย์จุดเก้า ทั้งหมด เออ คูณกับ สี่ ส่วนด้วย อย่าลืม ซี เอ ศูนย์ ซี เอ ศูนย์ ยกกำลังสาม ซึ่ง ซี เอ ศูนย์ ซี เอ ศูนย์ ก็คือ ซี เอ ศูนย์ ซี เอ ศูนย์ ซี เอ ซี เอ ศูนย์ ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง ยกกำลังสาม นี่ก็เป็น หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังสาม หนึ่งจุดห้า ลบ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเก้า วงเล็บปิด วงเล็บปิด ก็จะได้เท่ากับ สี่จุดศูนย์ห้าเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสิบสอง ลิตร นี่คือค่า วี ซี เอส ที อาร์ นั่นเอง ต่อมาก็คือทำการหาแบบท่อไหลคือ วี พี เอฟ อาร์ เท่ากับ เอฟ เอ ศูนย์ อินทิเกรต diff เอ็กซ์ เอ ส่วนด้วยลบ อาร์ เอ ก็ได้เท่ากับ เอฟ เอ ศูนย์ ส่วนด้วยค่า เค ซี เอ ศูนย์ ยกกำลังสาม อินทิเกรต หนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งห้า เอ็กซ์ เอ ยกกำลังสาม ส่วนด้วย หนึ่งลบ เอ็กซ์ เอ ยกกำลังสอง หนึ่งจุดห้า ลบศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ เอ diff เอ็กซ์ เอ อ่ะ อันนี้ก็จะใช้สูตรพื้นที่ของซิมสันในการคำนวณ ก็จะได้คิดช่วงคิดเศษหนึ่งส่วนสาม พื้นที่ก็จะได้เท่ากับ h ส่วนสาม f x ศูนย์ บวก สี่ f x หนึ่ง บวก f x สอง วงเล็บปิด ซึ่งค่า x ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ x หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วก็ x สอง เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า ดังนั้นค่า h ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า นั่นเอง ก็ f x เท่ากับ หนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งห้า x a ยกกำลังสาม ส่วนด้วย หนึ่งลบ x a ยกกำลังสอง หนึ่งจุดห้าลบศูนย์จุดห้า x a x ศูนย์เท่ากับศูนย์ x หนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า x สองเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า f x ศูนย์ก็จะได้ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหกหกเจ็ด f x หนึ่ง ก็จะได้ สองจุดสามแปดสาม แล้วก็ f x สอง ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบจุดสองแปดสาม สูตรพื้นที่เท่ากับ สี่ สี่สี่ห้า ศูนย์จุดสี่ห้า ส่วนสาม ศูนย์จุดหกหกเจ็ด บวกสี่ คูณอยู่กับ สองจุดสามแปดสี่ เอ้ย สามแปดสาม บวกด้วย แปดสิบจุดสองแปดสาม วงเล็บปิด แล้วก็คูณด้วย สิบสามจุดห้าเจ็ดหก ซึ่ง สิบสาม ทำการกดเครื่องคิดเลข ก็จะได้เท่ากับ หกสิบ ส่วนด้วย หนึ่งจุดศูนย์หกเก้า คูณกับ สิบ ยกกำลังลบเก้า คูณอยู่กับ สิบสามจุดห้าเจ็ดหก วี พี เอฟ อาร์ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดหกสองศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังสิบเอ็ด ลิตร